สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคน มีคำสวัสดีถึงกันและกันเช้านี้ อ้าย เช้านี้อากาศแจ่มใสมาก เพราะฝนตกตะคืน อิดกั๋น ลมพัดที่เข้าหน้า เหมือนให้รู้ว่ามีลม ลมพัดที่ส่ายไปมา เหมือนกับว่าข้ามีพัดลม ลมพัดเย็นเย็น เหมือนกับเรามีเครื่องทำความเย็นนะ ความเย็นที่อยู่เป็นก้อน เหมือนกับก้อนที่เรามีความเย็น ความเย็นที่เป็นก้อนก้อน ที่เขาป้อนใส่ปากเรา ความเย็นที่ว่าไว้ เย็นอะไร เย็นอะไร ก็น้ำแข็งไง ความเย็นที่หวั่นไหว เหมือนกับใครๆ มีแอร์ ป๊าดโธ่ มันจะเข้ากั๋นแต่ล้ำบ่เหลือเนาะ เข้ากับตี้เฮาอยู่ตรงนั้นไง เข้ากั๋นเด๊ะเลย วันนี้จะมีข่าวมาบอก ที่ไหน ท้ายคลิปนะครับผม ท้ายคลิปจะมีข่าวประชาสัมพันธ์จากศูนย์นะครับ ศูนย์สื่อสารมาบอกเน้อ ความเย็นที่มีอยู่ ใครๆ เขาอยากจะรู้ว่าเย็นอะไรบ้าง ความเย็นที่อยากจะกล่าวออกไป ความเย็นต่อไปนี้ เขาเรียกว่าความเย็นอะไร เอ้ย เย็นอกเย็นใจสบายจังเลย ความเย็นพัดว่ะ ความเย็นพัดหวั่นไหวทั่วห้อง ก็มีใครอยากเข้าไปจ้องอยู่ตรงนั้น อ้าย วันนี้บ่มีหยังนัก บ่มีหยังมากมาย มีแบบว่าหื้อดูคล้ายๆ ว่าเฮาจะมี วันนี้บ่มีเยอะ แต่มีแบบพอดีพอดีกับคำว่าบ่มี เจ้าบทเจ้ากลอนอะ มันยังมีเยอะแยะ แต่กลอนแบบไหนอะที่เราจะมี เธออยู่ตรงนั้น ฉันอยู่ตรงนี้ แล้วทำยังไงจะให้เราถึงกันและกัน ก็มีไม้ส้าวไง ถึงแม้เธอจะอยู่ไกลไกล แต่ทำยังไงยังไง เราก็ถึงเธอ เพราะเรามีไม้ส้าว ถึงเธอได้ตลอดเวลา ถึงเธอจะคิดว่าอยู่ไกล ยังไงยังไง เราก็มีไม้ส้าวจะให้ถึงเธอ เรามีไม้ส้าว ยังไงยังไง เราก็ถึงเธอได้ทุกวินาที ความเย็นที่ว่าไว้ก่อนหน้าไง ถ้าเรามีไม้ส้าวก็รู้ว่ามันไม่เข้ากัน เอ้า ถูกต้องไง วันนี้มาสัก 20 กำปะ เอามานัก วันนี้มีแค่ 20 คำให้พูดถึงนะ เฮ้ย เอาบ่าไปก่อนหน้ากัน นึกว่ามันมีบ่มีแล้วกันเนาะ เฮ้ย ความเย็นพัดไปมา ก็ให้รู้ว่าข้ามีเครื่องทำความเย็น ความเย็นพัดหวั่นไหวไปทั่วร่างกาย ก็ให้รู้ว่าข้าอาบน้ำแข็ง เฮ้ย ต้นนั้นสีเขียวใช่ไหม ถูกต้องไง ก็ให้รู้ว่ามันเป็นต้นกล้วย เอ้า เข้ากันทำไมไอ้ต้นกล้วย เอ้ย มามั่วเล่นๆ นะ มั่วแบบนี้ใช่ไหม ที่เขาเรียกว่า มั่วได้ใจตลอดเวลา มั่วเข้าไปแล้วเราจะรู้ไว้ว่า นั่นไงแล้ว นั่นไงแล้ววะ ไอ้เบิ้ลมามั่วอีกแล้ว เฮ้ย ถึงแม้พี่จะมีน้ำแข็ง เอาไว้แทนแม่ยานไม่มีน้ำ ถึงแม้พี่จะมีน้ำแข็ง ก็มีน้ำเย็นใส่แก้วเอาไว้ไง มันเข้ากันตรงไหนวะ ป๊าด เธอ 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 เอาครับ ไม่กว่าเรื่องประชาสัมพันธ์วันนี้ครับ เรื่องไม้ส้าวครับผม เออ บ่ใจ้กะ เรื่องไม้ส้าว เออ บ่ใจ้เรื่องไม้ส้าวครับผม เรื่องจะส่ง จะไปขอออกยูทูบแบบไหนเนาะ ไปออกยูทูบ เฟซบุ๊ก หรือว่าติ๊กต็อกนะ หรือว่าฮ้องเขาตี้ศูนย์ผม ตี้ศูนย์ภาคเหนือฮ้องไอ้ติ๊งต้องอะไรแหละ ว่าโดนด่าอะไรไอ้ติ๊งต้อง โดนผมด่าไปชุดใหญ่เต็มๆ เกือบโดนส้นตีนเหมือนกัน ทั้งคณะ ผมเนี่ยเตะเขาฮะ ฮู้กว่าว่า เก็บเตะฮะ ดีครับ ผมลืมรองเท้ามาเตะไง ผมมีรองเท้าแตะไง มีแต่เท้าแตะ ประชาสัมพันธ์นะครับ ติ๊กต็อก เฟซบุ๊ก ยูทูบ มีทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ตี้ศูนย์ ศูนย์ตี้มีจานครับ จานดาวเทียมเน่อ ยกตั๋วอย่างเชียงใหม่ ลำปาง ลำปูน มันยกตั๋วอย่าง อย่างมีตั๋วอย่างหื้อดูแล้วไง นั่น อู้จะได้นั่น คือว่าศูนย์ถ้าใครต้องก๋านติ๊กต็อก ต้องก๋านยูทูบ ต้องก๋านเฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ยูทูบนี่ต้องคนเล่นกีตาร์เก่งๆ แต่งเพลงเก่งๆ ครับ เดินเข้าไปตี้ศูนย์ตี้มีจานใหญ่ๆ เน่อ จังหวัดไหนจังหวัดนั้นเน่อ เป๋นจังหวัดนะครับ จังหวัดจะมีศูนย์ทุกศูนย์ ติ๊กต็อกไปเอาหั้นก็ได้ ใครอยากเป๋นลูกพี่เขา เดินไปตี้ศูนย์หั้น จานใหญ่ๆ หั้น ไปถึงปั๊บ ผมมีคลิปเด็ดๆ มาส่งครับผม แบบนี้เลย เดินไปเลย แล้วเขาถามว่า จะออกเฟซบุ๊ก ออกยูทูบ หรือออกติ๊กต็อกนะ ติ๊กต็อก 15 วินี่เล่นง่าย เล่นง่ายครับ เขาว่าเล่นง่าย 15 วินะ แต่คุณต้องทำเวลา อย่างน้อย คนดูต้อง 100 ล้านคน คุณจะได้เงินหมื่น ผมบอกแค่เนี้ย คนดูต้อง 100 ล้านครั้งขึ้นไปอะ คุณถึงได้เงินหมื่นนะครับ ผมบอกนะ <laughs> มันยากเหมือนกันครับ ทำไมผมได้ออกอากาศ ทำไมผมได้ออกอากาศทั้งหลายแหล่ครับ ผมก็บอกให้ว่า คุณต้องทำยอดอยู่ที่ 15 ล้านครั้ง 15 ล้านครั้งครับ คุณได้ขึ้นต่อจากเขานะครับ บ่ได้ขึ้นหน้าบอร์ดแต่นะ 15 ล้านครั้งเนี่ย คุณได้ต่อจากเขาอีกต่างหาก ให้หมู่นั้นขึ้นหน้าบอร์ด หมู่นั้นเขาเป๋นหมู่ศูนย์ หมู่ศูนย์เนี่ยเขาจะก๊อปหื้อขึ้นหั้น แล้วเขาดูบ่ดูอะ สักบึดเขาหายแซ็บอะ เขาบ่ดู 15 ล้านครั้ง คุณจะได้ต่อคลิป ได้ต่อคลิปนะครับ ต่อติ๊บจากคนอื่นต่างหากนะ 50 ล้านครั้งขึ้นไป คุณจะโชว์หน้าบอร์ด โชว์หน้าบอร์ดเลย 50 ล้านครั้ง คุณได้โชว์หน้าบอร์ดนะครับ 15 ล้านครั้งนี่ คุณจะต่อคลิปจากคนอื่นตี้เขาโชว์หน้าบอร์ดนั่น เข้าใจเนาะ เข้าใจแล้วใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจ กรุณาเดินไปที่จานใหญ่ๆ จังหวัดใครจังหวัดมัน แล้วก็ถาม เพราะว่าผมจะเป็นลูกพี่ติ๊กต็อกได้ไหม หรือว่าลูกพี่ติ๊งต๊องได้ไหม ได้ครับผม เชิญ ใครได้เงินหมื่นต้อง 100 ล้านครั้งการดูขึ้นไป เพราะมันเวลามันน้อย ถ้าเวลาเยอะเนี่ย ยูทูบเนี่ย อย่างผมเล่นน่ะ เวลามันเยอะ เข้าใจเนาะ วันนี้จะออกแค่ 10 นาทีนะ 10 นาทีอะ มีค่าไหม มีค่า วันนี้ก็แค่นี้ วันหน้ามาใหม่อีก เพราะวันนี้เราจะเอาไม้ซ้าวไปสีใคร ให้รู้ว่าถึงกันและกันครับผม เฮามีซาวไว้คน เฮาก็มีไม้ซ้าวไว้คนอันกั๋นเนาะ ไม่หัว เฮาจะได้ถึงกั๋นและกั๋นและกั๋นเนาะ วันนี้เนาะ แค่นี้ครับผม ไปละ